สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงสตอรี่ค่ะ วันนี้ก็พามาชมต้นไม้ในสวนอีกแล้ว เป็นต้นบุษราคัมด่างเหลืองนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะ น้องก็สวยสีสวยมากนะคะ มาอัปเดตอีกแล้วค่ะ ไม้ในสวนเช่นเคยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นฟอร์มกระถางสีแบบแม่บีถือนี้นะคะ ฟอร์มนี้กำลังน่าเลี้ยงแข็งแรงนะคะ แล้วก็รอดแล้วนะคะ ทุกคน ในฟอร์มนี้ก็ประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 บาท นี้นะคะ สวยมากนะคะทุกคน ต้นใหญ่นั้นนะคะก็ เป็นฟอร์มกอเลยค่ะทุกคนมี5หน่อนะคะ วันนี้แม่บีก็พามาชมสีสวยๆนะคะ วันนี้แม่บีจะ ขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้น้องอยู่ในแปลงนะคะ สวยมากเลยทุกคนตอนเด็กๆนะคะ บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ก็จะสีแบบนี้แหละค่ะทุกคนสีแบบนี้ แล้วทีนี้มาดูนะคะ สีของบุษราคัมด่างเหลืองเนี่ยมันจะแปลงไปได้หลายสีนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ที่เราเลี้ยงนะคะ แล้วทีนี้มาดูในช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ทุกคนสีน้องนั้นสวยมากนะคะ ทุกคน อย่างเช่นต้นที่แม่บีจะทำจำนวนวันนี้นะคะ เป็นเชื้อ เป็น ยกเป็น บุษราคัมต้นนี้นะคะ ยกเป็น ลูกรักเลย หมายถึงว่า เป็นต้นที่ สีสวยมาก ที่สุดนะคะในสวนตอนนี้นะคะ คือต้นนี้เด่นมากๆนะคะ แล้ววันนี้แม่บีก็จะทำจำนวนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าสีสวยขนาดไหน ก็จะมีบางคลิปนะที่แม่คลิปก่อนหน้านี้ที่แม่บีลงไปนะคะ ก็มีบ้างนะคะ ทีนี้คลิปนี้แม่บีก็มาทำคลิปอีก เพราะว่าจะทำจำนวน ก็จะเป็นคลิปล่าสุดก่อนที่จะหั่นชิ้นตานะคะ ทีนี้ชิ้นตาแม่บีก็จะเอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ เอาไปทำ แม่พันธุ์ไปเพาะ เลี้ยงเป็นต้นที่มีเชื้อ บุษราคัมใบออก แดงนะคะ เรียกบุษราคัมแม่แดงแล้วกันนะคะ แม่พันธุ์แดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ต้นนี้นะคะ ทุกคน เป็นต้นที่แม่บีจะทำจำนวนวันนี้โดยการหั่นชิ้นตา เป็นไม้ที่มีอายุ แก่แล้วนะคะ ได้อายุแล้วเพราะว่า ต้นไหนที่ มีดอกนะคะ น้องก็จะพร้อมที่จะให้เราทำจำนวนได้แล้วนะคะทุกคน บุษราคัมด่างเหลืองแม่แดง ต้นนี้สวยมากๆจริงๆนะคะ เชื้อดีมากๆแล้วเป็นต้นที่ อยู่ในแปลงแม่บี ปลูกน้องไว้อยู่ในแปลงนะคะ เอามาลงแปลงไว้ การลงแปลงนี่ดีนะคะ เพราะว่า พื้นที่ในการเจริญเติบโตของรากเขาจะ มีอิสระในการหาอาหารนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้ต้นนี้นะคะ มีสีที่สวยแล้วก็ โตเร็วนะคะ ทุกคน ออกดอก ส่วนดอกนั้นนะคะ แม่บีก็จะเด็ดออก เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะทำการผสมเกสรนะคะ ทุกคนอยู่ในช่วงที่ทำฟอร์มไม้นะคะ แม่บีก็จะเด็ดออกนะคะ ในแต่ละแม่พันธุ์ในแต่ละต้นนะคะ เนี่ยแม่บีเด็ดไปแล้ว2 วันที่แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ใบที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้น ใหญ่สวยสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดออกนั้นเขาก็จะไปโฟกัสที่ดอก ทำให้ฟอร์มไม้ของเรานั้นนะคะ ไม่สวยนะคะ ทุกคน นี่ เชื่อดีค่ะทุกคน ทีนี้ใบนะคะ ใบเรื่องของใบนะคะ ถ้าเกิดเลี้ยงธรรมชาติแม่บีก็จะไม่ไปซีเรียสมากนะคะ เพราะว่าต้นนี้ แม่บีจะเอามาทำจำนวนอยู่แล้วนะคะ เราโฟกัสที่สีแล้วก็ลวดลายก็พอนะคะ แม่บีก็จะเอามาหั่นทำจำนวนชิ้นตาแบ่งชิ้นตานะคะ ส่วนยอดนะคะแม่บีก็จะเหลือไว้ประมาณ 4-5 ใบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แม่บีก็จะเอามาชำยอดไว้นะคะ เพื่อที่จะทำแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ ทุกคน <laughs> ดูดอกที่แม่บีเด็ดออกมา 4-5 ดอกเลยนะคะ ทุกคนเขาแก่เต็มที่นะคะ เงาของเขาแล้วก็จะมีหน่อนู้นนะคะ ทุกคน ออกหน่อฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ เป็นหน่อลูกเขานั่นแหละนะ สวยมากนะคะ แล้วต้นที่แม่บีลงคลิปไป ทำจำนวนแบ่งแม่แดงต้นแรกนะคะ แม่แดงต้นแรกแม่บีก็ลงคลิปไปนะคะ ก็จะเป็นต้นที่คู่กันนะคะ กับแปลงอยู่ในแปลงกับต้นนี้เลยนะคะ คู่กันเลยนะคะ ทุกคน แม่บีจะหั่นไปทีละต้นนะคะ เพราะว่ารอฟอร์มรอสีรอ ให้เขาออกสีสวย พี่ๆจะได้เห็นว่าต้นแม่เขานะคะ สีดี สีสวยเชื้อดีแค่ไหนนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่จะทำการหั่นชิ้นตาไปดูเง่าเขานะคะ จะเหลือยอดกี่ใบนะคะ ตอนหั่นจริงนะคะ ทุกคน แล้วก็จะได้มากี่ชิ้นนะคะ ก็จะแบ่งกันราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะแจ้งใน คลิป อีกต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอไปดูชิ้นตากันเลยนะคะ